สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Assawintime นะครับ มาทำกล่องสุ่มในวัยเด็กนะครับผม อันนี้เป็นกล่องสุ่มที่ผมเคยเห็นตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลยนะครับ เห็นที่ตลาดแล้วก็เลยลองซื้อมาเผื่อว่าเอามาเปิดพร้อมกับคุณผู้ชมว่ากล่องสุ่มถูกๆเนี่ยครับ5 บาทเนี่ยว่ามันจะมีอะไรข้างในนะครับผม ทีเนี้ยไอชุดเนี้ยเซตเนี้ยมันมีทั้งหมด 3 6 9 12 12 นะครับผม 12 กล่องซึ่งราคาแค่ 50 บาทเอง เราจะไปหวังอะไรขำๆนะครับ เหมือนเอามาเล่นสนุกๆว่าเผื่อว่าเราจะเจออะไรข้างในของแต่ละกล่อง เอาจริงๆนะผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ อันนี้มาเผื่อคุณผู้ชมคนไหนเคยลองแล้ว แล้วก็มันเป็นในอดีตนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีสินค้าหรือมีอะไรเปลี่ยนไปข้างในนะครับ มาดูกันว่าข้างในแต่ละกล่องเนี่ยจริงๆเฉลี่ยกล่องละ 5 บาทนะ เราเหมามาเราเลยได้ในราคา 50 บาท เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลางั้นเราเริ่มจากกล่องแรกเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ กล่องที่ 1 แบบนี้นะครับ กล่องรูปแบบประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะนะ เฮ้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ต้องค่อยก็ได้นะครับ มันกล่องหนึ่ง5 บาทเนาะ หุ้มพลาสติกมานะครับ อันนี้โหห่อของขวัญนะครับ ดูดิครับ ห่อแบบดีเลยนะ เป็นของขวัญนะครับ แต่ว่าเราไม่เก็บถุงอยู่แล้วเนาะ เราแกะไปเลยดีกว่า เพื่อให้ไม่เสียเวลา ส่วนดูข้างในนะครับ จริงๆก็เป็นเหมือนเป็นกล่องอะไรนะ กล่องลังธรรมดานะครับ กล่องกระดาษ มาดูกล่องแรกกันนะครับ ว่าเรามีได้อะไรจากกล่องนี้ นิดเดียวนะครับ เอาแล้วครับ กล่องที่ 1นะครับ เป็น
ตรงกลางอีกนิดนึง
กล่องที่ 1นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนที่รัดผมนะ หนังยางหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ แล้วก็ให้เจ้าตุ๊กตามาตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้กล่องแรกหมดไปแล้วนะครับ 5 บาท เราไปลุ้นกล่องถัดไปกันนะครับ อันนี้กล่องแรก เริ่มที่กล่องที่ 2นะครับผม มาแน่นกล่องที่ 2ครับ ไปไวเลยครับ แพ็กเกจจิ้งเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย อันนี้เป็นการ์ด The Adventure ไหนดูดิ เดี๋ยวนะ ได้มาอีกแล้วนะครับ หนังยางรัดผมหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเรามาดูการ์ด Adventure กันนะครับ ว่ามันเป็นอะไร อ่ะ ไอรอนแมนก็มาครับ นี่อะไรเอ่ย War Machine Black Widow เมื่อกี้เหมือนเห็นธานอส ธานอส แล้วก็มี Falcon นะครับ ใครที่เป็นแฟน Marvel อาจจะชอบก็ได้นะครับ อันนี้เป็น Iron Man แฟน Iron Man นะครับ Pepper แล้วก็โลกิครับ หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ การ์ดของเด็กเล่นครับผม เราไปดูกล่องถัดไปกันครับ กล่องที่3นะครับ เรามาลุ้นกันต่อ กับของเล่นเด็กๆ ตึ๊ด เปิดแล้วนะครับ เอาแล้ว แตกต่างนะครับผม เรามาดูกันว่ามันคืออะไร หมดแล้วนะครับ อันนี้ดีนะครับ เราไม่ได้หนังยางรัดผมอีกรอบครับ โชคดีมากเลยครับ เอาแล้ว อันนี้เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์มูลค่า 5 บาทนะครับ เป็นสติกเกอร์อะไรน่ารักน่ารักนะครับ เอาไว้แปะได้ ที่ไหนก็ได้นะครับ สติกเกอร์ครับผม นึกว่ามียางรัดผมทุกกล่องนะครับ ถัดไป เรามาดูกล่องที่4 โอ้โห กว่าจะจบคลิปนี้คง ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แน่น ลุ้นไปทีละกล่องนะครับ ผมไม่รู้นะคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าในอดีตเนี่ย ที่ถ้ามีใครเคยเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ ว่าสินค้าเนี่ยมันเหมือนสมัยนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่เคยอันนี้มีอะไรมาเหมือนจะเหมาะกับ อะไรอ่ะ นี่ครับเป็นแท่งๆ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตอ่าน ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ มันจะเป็นสีก็ไม่ใช่นะ มันไม่ติดนะครับเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ หรือว่าเป็นยางลบหรืออะไรสักอย่าง เขาเขียนไว้ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะอันนี้ อย่างนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูชิ้นถัดไปกันต่อเลยครับ ชิ้นที่5ชิ้นที่5กล่องสีแดงนะครับผม มา มีแท่งเดียวอีกแล้วนะครับ ชิ้นที่5อันนี้ มาดูกันนะครับ นี่เป็นสีแน่นอนแล้วแหละครับ ผมว่าถ้าป้ายไปนี่เรียบร้อยครับ นี่ สีนะครับ เป็นสีน้ำเงิน ส่วนด้านนี้เป็น อย่าบอกนะว่ามันลบได้ เอ้ย อ๋อ มันใช้ลบสีเหรอ Highlight and Erase อ๋อ ด้านหนึ่งเขียนนะครับ ด้านหนึ่งใช้ลบสีที่เขียนอีกด้านหนึ่งได้ เป็นเหมือน ครับผม มาดูชิ้นถัดไปกันเป็นชิ้นที่ 6 นะครับ ว่าจะเป็นอะไร ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มานะครับ เอ้ย เป็นซองนะครับ ซองอะไรเอ่ย ซอง คล้ายๆสลามเลยอะ แต่ไม่รู้มันต้องเอาไปใส่น้ำหรืออะไรเปล่านะครับ มันไม่ได้แบบ เป็นผงนะ อาจจะต้อง เหมือนที่เขาไป ใส่น้ำเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ต้องเอาไปลองอีกทีนะครับ ต่อไปเริ่มแถวใหม่ครับผม ซองที่ 7 มา แน่น กล่องละ5 บาทไม่รู้คุ้มไหมนะ มาแล้วครับ ฮะ ทั้งกล่อง <laughs> ทั้งกล่องมี <laughs> เชือกน่าจะเป็นเชือกมหัศจรรย์นะครับ <laughs> เชือกเส้นละ5 บาท เอาไว้ ทำอะไร มันเหมือนมันมีแบบรูที่ให้ คล้อง อ๋อ สร้อยคอหรือเปล่าครับ ให้คล้องอย่างนี้เหรอ มันก็ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้มันจะเป็น มันคือเชือกเลยครับ <laughs> โอเคครับ ต่อไป <coughs> เรามาดูชิ้นที่ 8 กันนะครับ ชิ้นที่ 8 เราว่าเป็นอะไร แน่น เริ่มแกะแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้เชือกเส้นละ5 บาทมา รู้สึก ดีมากนะครับ คุ้ม มาดูกัน แมวซ้ำครับผม ซ้ำจนได้นะ สลามเปล่าครับ ใครรู้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่ามันคืออะไร มันเหมือนแบบ ไม่รู้นะ มันเหนียวเหนียวอะ ครับผม ชิ้นถัดไปชิ้นที่ 9 นะครับ เรามาเกินครึ่งทางมาแล้วนะครับ ชิ้นที่ 9 เรามาดูกัน ปาน <laughs> เหมือนจะซ้ำอีกแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นลายเดิมไหมนะครับ นี่ครับ สติ๊กเกอร์ เดี๋ยวเราเอามาเปรียบเทียบกันว่าเป็นลายเดิมหรือเปล่า เอาชิ้นเมื่อกี้มา อันนี้ชิ้นนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ ดูชิ้นเมื่อกี้ ขอกางแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้เหมือนกันเดะเลยครับ ไม่แตกต่างเลยครับผม โอเคครับ ไปแถวสุดท้ายนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า แถวนี้ก็เริ่มจากชิ้น ที่ 10 มาแล้วครับ คะแนน เชือกวิเศษอีกแล้วครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว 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 นี่อะไร นี่อะไร เงินนะครับ 5 บาท อ้าว มีการ โห ได้เชือกแถมเงินครับ คืนมูลค่าให้กล่องนะครับ อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ เหมือนไม่เสียอะไรเลยนะครับ ได้ทั้งกล่องทั้งที่ใส่ของนะครับ ได้ทั้งกล่อง ได้ทั้งถุง ได้ทั้งที่ห่อของของขวัญนะ แถมมีเชือกวิเศษให้เส้นหนึ่งด้วยครับ โอ้โห สุดยอด คุ้มจริงๆครับ อันนี้คุ้มสุดเลยครับ แถมเงิน 5 บาทนะครับ สุดยอดจริงๆ <laughs> เราไปต่อกันที่ชิ้นที่ 11 ครับ โอ๊ย หล่นแล้วนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เราไปต่อที่ชิ้นที่ 11 ครับ มา แหม่ สนุกจริงๆ กล่องสุ่ม สมัยเด็ก มา เฮ้ย อันนี้เป็นอะไร เรายังไม่เคยได้ครับอันนี้ มา ออกมา เอาแล้ว เริ่มจาก กิ๊บหนีบผมนะครับ มีเหมือนกัน 2 ตัวเลยนะครับ กิ๊บหนีบผม เห็นไหมครับ ก็แข็งแรงไหมอ่ะ ก็ได้อยู่นะครับ ดีอยู่นะ โอเค ต่อไปเป็น wristband ครับ ชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ 12 มา เรามาลุ้นกันดีกว่า เราจะได้ 5 บาทหรือเปล่า มีกล่องที่ 10 นี่คุ้มสุดแล้วนะ อ๋อ เหมือนแบบ อ้าวแล้ว โถผิดหวังจนได้นะครับ จะเป็น wristband เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราคงไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีกิฟต์หนีบผม 2 ตัวครับ นี่ อันนี้จะเป็นรูปอื่นนะ เป็นรูปเหมือนแบบแนวยาวนิดนึงนะครับผม อ่าฮะ เรียบร้อย อันนี้ก็หมดทั้งแผงแล้วนะครับ สินค้าทุกอย่าง 50 บาทที่เราได้เอามานะ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ เราเอามากองไว้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการจัดอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ที่เมื่อกี้ที่เรากองเอาไว้นะครับ เป็นตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ทั้งหมดที่เราได้นะครับ 50 บาทนะครับผม ถ้าใครอยาก ลองเล่นสุ่มอะไรก็เพื่อความสนุกสนานนะครับ ในราคาที่ไม่แพงครับผม ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามนะครับ เป็นคลิปหนึ่งที่แหวกแนวจากช่อง Assawintime นะครับ แล้วก็เป็น น่าจะจบคลิปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แกะกล่องของขวัญอยู่ด้วยกัน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ